นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เด็กจึงเต็มอันนี้พี่
เออ
สุกุสุคนสุหมองสุพรพ่อพ่อ
ได้จักร้อยเลยนะ
โอ้
ก็ส่องน้องแทนพี่น้อง
โหเบิ่งเอา
อ๋อคือบอกขาย
ของพ่อบอกแทนนำ <laughs> บอกแทน
อันนี้นะ
ของพอบักแทนน้ำ
อืม
พวกแทนไปคุดคือกัน
ของพ่อบอกครับเออมันก็มาพูดอยู่บ้านมึงพูดมาใส่แกงหน่อไม้ของมันนะ
อืม
พูดอันนะใส่ปลาย
ไม่ใช่ข้าวจะลง
ของก้อยก็เต็มคลองนั่นนั่น
พี่น้อง
โอ้ยเต็มคลองเว้ยมันไม่เนาะ
เอาเลย
เต็มคลองนะมันระดับเท่าไหร่เจ้าวะ
หากก็เต็มคลองเนาะ มันก็มันขึ้นมาเต็มตะปาง
เอาไปค่าอันพุทธเมื่อคายอยู่บ้านได้เนาะ
ไป พี่น้องบ่ต่ำกว่าสองร้อยสามร้อย
มันไปพูดพูดเมื่อที่พูดเนาะ
พี่น้องเอ้ย อันนี้คือจีโป่มพี่น้องเอ้ยขัวกินแรงพี่น้อง ขัวกินแรงของของพ่อน้องแทนแน่กับของอันลาสาวกับของแม่เฒ่าเพิ่นนำแม่เฒ่าเพิ่นก็ไปขุด
โอ้แมงมันแหงได้บักหลาย
แม่เฒ่าเพิ่นก็ไปขุดคือกัน
เอาบ่อ้างแมงมันเอาเครื่องของหน่อย
เอาเลยเอาไม่มันเอามาอ้างนะมีเบิ่งดู โอ้โห
เฮ้ยมันมันไปเบิดเด้อหันเด้อ
มันไต่ไปได้ป้า
โหโห
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ว้าย
มาจับกอง
น่า
นี่
โอ้ยไปเบิดไป
ไปแล้
คนเยอะ
สามโต
ว
คนเยอะอ้าง
พี่น้อง
ปัดโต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 
แมงมัน อันนี้แมงมันกับตักแตนเนาะผู้ลังคนก็อาจสิฮู้เนาะคนอีสานบ้านเฮาเนาะฝั่งลาวฝั่งไทยผู้ลังคนก็อาจสิฮู้เนาะ
บางคนก็ไม่หู
ตักแตน บางคนก็บ่ฮู้บางคนก็ฮู้เนาะ
โอ้ยลูกสาวไปเซอ
เกี่ยวเขาเก็บไปนั่บอกว่าเขานะ
แมงมันตักแตนอยู่ในเขา
ว่าเอากองอ้าวกองไปจุดตะหลุมเยอะมาไทยอันเอามืออ้างกับอยู่บ้าน ถ่ายมืออ้างกับอยู่บ้านเรา
รอลุ้นนำกันนะพี่น้องเดี๋ยวแมงแทนสิขัวสู่พี่น้องกินหรือว่าแนวใดเนาะ เดี๋ยวแมงแทนสิ
พี่น้องนั่นนะ พี่น้องไปมา
โคกินโคกินแล้วพี่น้องเบิ่ง
ผู้ใดอยากได้สั่งแม่น้องแทนเด้อเดี๋ยวแม่น้องแทนสิส่ง
โอ้
ไปให้
โหสกัน
บ่ได้ขุดเพราะโต
โหสก้อนว่าคือ
เมื่อวานเมื่อวานเฮาก็พูดได้เมื่อวานนี่ก็พูดเฮาบ่ได้หลาย
นี่ไปคูดยวน
อืมขนาดไปพูดข้าวเดียวได้นี่
อันเดินบอนลุงทางเด้นะดอนเถงเฮินเราอะ
ดอนนี่บ่
เถงแคมทางแล้วเออแล้วก็เลาะลงมาเสถงเราแล้วก็เลาะไปพ้นแล้วก็เลาะกลับมา
อืม อ
มัน
แม่อีพา
ืม
หลายแถวนั้น
ไซมาหรอบ่เราอะ
เออแม่เบอร์ถาม
ปะกุ แล้วยัง
สิได้ให้น้าสาวอันอันน่ะพี่น้องแม่ของแทนน่ะข้างหัวเขาไว้แม่ของแทนสิไปช่วยเขาพี่น้องหน้าที่ไผหน้าที่มัน
ดี
เมื่อตอนนั้น
แล้วเราไม่ได้กินจีร้อนนะวันนี้ แม่น้องแทนไม่ได้กินจีร้อนน้ำแล้ว จะได้กินแต่ข้าว
ขอนำแน่
ไปแล้ว
ตามตามได้เด้อค่ะเบื่อ
ตักตักตักไปแล้วไปเอามาพริกมาให้นะ หมดเลย เอาในไร่ก็ทำนี่แล้ว
มันไม่ได้สอนกันไอ้ส่วนหลายไม่สอนกันจีร้อน
น้องพริกอยู่ใส่
นี่เด้คือหาว
มีแต่อยู่เพื่ออยู่มันคุยเดี่ยวอยู่อยู่เพื่ออยู่มัน
เอามันยาซอดนะเด้มันมัน
มันเหมือนยามหรอ
มันออกเฮือนไปเฮือนมันเลย
มักพริกหาวนี่
เออ
ก็เราว่าเป็นนั้น
อยู่ใช้เห็นบ่เดี๋ยวนั้นในกระสอบหอยนะ
เป็นจีล้อไม่หางพอหางอยู่เฮินเพ
ไม่ได้แล้วมันก็สิตายแล้วบัดนี้
อืม
มันหายเมียมันควัดคุยได้บัดนี้นะ แล้วเมียมันวางไข่อะมันก็ออกมาอยู่นอก เดี๋ยวมันก็ตาย
แมงแทนที่ช่วยเขาพี่น้อง หิวเขาแล้ว
โอ้ยปีนั้นนะแม่ค่อยมาอ่านพากันไปก้นนั้น
แถวดงนะก็หลายหลายนะ
สบายดีพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกลางค่ำกลางคืนนะพี่น้อง
พากันไปก้นอยู่แต่ป้าผู้พัดเลิก มือแม่ค่อยมา
น้องแท่นนอนอยู่เทิงเฮือนพี่น้องแมงแท่นก็เลย ขึ้นไปหาเพิ่นยังไงนี่เพิ่นเปิดพัดลมให้เพิ่น
โอ้วางมาปวดแขน อะไรสองห้ามมัน
หมดแล้วบ่อันน้ำมันหมดแล้วโคเซน้ำมันได้เสร็จ
มันมาแล้วเหรอเห็นบอกปล่อยถอดไข่มือสาวจะเห็นมันเป็นสถานอะไร
โอ้โหโอ้โหเทมกับหมดบ่บัดนี้
โอ้กระเทียมก็มดเอาหัวสิงไข่นะซอยใส่
แล้วซาด เออหัวใช่
ไข่ขนาดบ่ มันไข่อยู่วะ
ไข่อะไรตัวแม่ตัวผู้ก็ไข่
อันนี้เด้แมงมันนี่บ่ขัวบ่
ใส่เช้าน้ำน้ำตักไหมคะแน่
แมงมันกับขัวใช่
ก็น้ำเหรอวะ
บ่หาสิข้างน้ำฮอด ข้างน้ำฮอดต้มน้ำไหม้
อีฟ้าใส่สิกินน้ำเยอะบ่จิรอน มันมีมักไปเลยจิรอ คันนั้น
เอา
คันนั้นเฮาเอาจิรอเอามาสุโคจิรอมาสุกินมันก็ว่ามี
น้ำยัง
น้ำต้มต้มใส่หม้อ
คนกินกันมัน
มันก็ว่าเฮามีไส้ขี้แหละ
เอามันจะโพดไว้
เออใส่นี่
ทานเธอเต็มเตาแล้ว
จักเอาเลยสิแกงหน่อไม้จักเอาเลยสิมกหน่อไม้จักเอาเลยสิโคจิรอ
เที่ยงคืนก็ไม่ได้กินข้าว
เทงคืนสิได้กินอยู่บ่พี่น้องเอ๋ย
แม่น้องพาไซพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องแท่นก็ช่วยเขาแล้วนี่แม่น้องแท่นก็สิ
เดี๋ยวกระสันมาใหม่ฮะก็มกป้าไว้มื้ออื่นเขาจะ
เออ
ข้างมากินมื้ออื่น
เออ
แกงมาใหม่ก่อน
แม่น
ได้อันพันยางเที่ยงคืนไม่ได้กินข้าวตายมื้ออื่น
แม่นความ
ตายแท้บ่
ตายแท้ไม่ได้กินนอน
พออีไปใส่คนเข้าแล้วละบ่เนาะ
ไม่คิดจะกำแล้ว
ทำหน้าที่ใครนะทำหน้าที่มัน
มันลงไปแต่หึงละ
อืมนี่แหละแต่ว่าเห็นสมุนแดงน้ำปวดหยาบหยาบ
ไม่เพื่อสมุน
ไปทำเลย
<laughs> สมุนสมุนสมุนกันยกกันโคนเข้ากันจะมีขึ้น
สมุนอะไร
เห็นให้เขาก็ลนกว่าเก่า
เออไม่ได้ขึ้นเด้อไปยกโคนเข้าทงนั้นนะเด้อซ้ำเด็กน้อยนั่นนะ อีฟ้าสายเกี่ยวข้าวบอมันว่ามันเพื่อมาตัดข้าวเฮา <laughs> อันมันมันเกี่ยวตั้มอะนะอีฟ้าสายมันเกี่ยวตั้มพาดสกหน้าพาดสกหน้าคือรถตัดอะนะ พาดเล่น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 ไป พอมันไปมัดเพิ่นว่า มันเพิ่มมาตัดข้าวเฮาเพิ่นว่า เอ้าตัดข้าวในสิเลยวะลงไปเอากระแจนะเพิ่นมาเว้น อันนี้ละนี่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 พาดสกหน้าพาดสกหน้ามันว่าเอออีฟ้าสายระบอกเกี่ยวอันนี้
มันมีพริกดิบกินพริกหาจังได้
ฮะมะพร้าวดิบคือมันมีอยู่
หมดแล้ว
เอา เอาไปกินไปแล้วจะหมด
ตำเจียวมันเย็นอยู่ดิ
เออ คือไม่ลงไปเก็บวะขี้ค้าน
เสียเวลา เก็บมันนี้ขึ้นมากับกูได้เก็บขึ้นมาให้กินนะ
มันไม่ได้หดสามโอ้ว่าสิบ่พอก็ใส่มาเพชรนี่
กูเป็นเจ้าก็เก็บขึ้นมา
เออบ่เอาไม่ได้มาเพชรสุกไป คันมาเพชรดิบคือดิบแบบนี้ได้
รอลุ้นนำกันนะพี่น้องแม่น้องแทนกับสิใส่รอลุ้นตอนขัวนะพี่น้อง ว่าสิเป็นแบบใดนะพี่น้องแล้วก็
เป็นแต่แซ่บ
เป็นตาแซ่บหรือว่าบ่เป็นตาแซ่บนะพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้องใส่นะพี่น้อง อันนี้คือตะแตนกับแมงมัน
แต่ว่าแต่ว่าแมงมันนี่กินทั้งปีมันน่ะแซ่บแต่ตะกแตนน่ะกินไม่แซ่บได้
อืม
ไปเนาะเอาอย่าง
ประมาณกระทะหนึ่งรอลุ้นรอส้มตอนขัวนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนกินแม่น้องแทนคือสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะถ่ายเบิ่งแต่ ตอนเฮ็ดก็พอแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าแม่น้องแทน มีเวลาในแม่น้องแทนสิพาพี่น้องบูป่าพี่น้อง
ต้นมันขาวๆ บูแพง
อันนี้คือแมงมันกับตักแตน ขัวผ่าใส่กันเลย
ต้นขาวๆ
แล้วลุ้นนะพี่น้องเนาะ ต้องพากันฮุบใส่กระทะพี่น้อง ลุ้นนำกันนะพี่น้องกระทะหนึ่งหรือว่าสวดกระทะ
กระทะหนึ่งหรือสองกระทะคือสองกระทะก็ว่าไป
<laughs> ว่าแบบตลกตลกตลก
จืดแล้วบ่หน่อไม้ค่ะ
บ่เก็บปานใดแต่สิกิน
เออเอาไว้ใส่แกง อันนั้นแนะนำ
เก็บแมงจีรอนแมงมันบ่ใส่
เกลือตะกี้ร้อนเลย
ร้อนสิหมดก่อนน้ำใหม่เช้า
เจ้าของเจ้าของเจ้าของก็คือพ่อน้องแทนเพิ่นไปขุดมาใส่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปหาหน่อไม้แม่น้องแทนเลยบ่ได้นำไป พ่อน้องแทนเพิ่นไปขุดก็ไปหาหน่อไม้ก็ได้พอแกงนี่แหละพี่น้องหากเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เจ้าของเพิ่นเมื่อผูกงัวนำเฒ่าแม่หรือว่าปั้นข้าวแล้วแม่น้องแทนก็ บ่ได้เมื่อแหละเพราะว่าค่ำแล้วเมื่อรออยู่ถ่าอยู่เบิดมื้อเบิดเว้น
รถปั้นนี่นะ
แม่น้องแทนถ่าบ่ไหวแม่น้องแทนก็เลยมาก่อนแล้วกับน้องแทน
โอ้ย มาแต่หึงก็มีมาเฮ้ยมามันก็ได้เกี่ยวข้าวหรอก อันเดบ่ซอยนะก็มีซอยไปจับคลิปเลยเด้บัดนี้
อันนี้คือสูตรใหม่ไหมพี่น้อง สูตรแบบขั้วจี่หล่อใส่หัวสีไข่
บ่ได้พี่น้องคนจะบอกว่าสูตรใหม่ได้เข้าพากัน
<laughs>
สูตรใหม่ของแม่น้องแทน
ไม่ไม่น้องแทนเด้อพี่น้อง บ้านเมืองเขาเฮ็ดอยู่ใด
บ้านเมืองเขาเฮ็ดอยู่ได้วะซะ
ใส่หอดใบพี่น้อง
น่ากินบ่พี่น้องอันนี้คือ น้าสาวเพิ่นกำลัง สิแกงหน่อไม้ของ
ของโปรดยามแลง
ของโปรดยามแลงของพ่อน้องแทนแหละพี่น้องแต่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่แหละคือแม่น้องแทนว่าแหละ
อยู่หน้าก็หอมเชียว
แม่น้องแทนเลยบ่ได้นำไปถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย
ท่านได้ใส่ยังได้ปะ
อืม มาพี่น้องอาหารแลงมื้อนี้แต่ว่าแม่น้องแทนบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องตอนกินพี่น้อง เพราะว่ามันวุ่นวายกันจักหน่อยพี่น้องมีเด็กน้อยนำสองสามตัว แม่น้องแทนเลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง มีน้องๆสองคน เพิ่นเราสิ
อาเมนพระจันทร์
น้ำตาล ใส่น้ำบ่อน้ำตาลนะ
ใส่ปู เกลือพี่น้อง
พอบอกของผงขาว
เส้นน้ำตาลกับเกลือเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนี้มีกินชูรส
เกลืออันนี้มันบ่อยากเข้ม
เกลือ บ่มีรสดีใส่พี่น้อง เลยใส่เกลือแทนพอแล้วเห็นว่าแล้วก็คนเกลือบ้านตัวเองหลายแล้วก็อย่าใส่หลายหลายหลาย
อยู่คือบ้านนั้นนาเต
บ้านเจ้าบ้านหยังนะสาว
บ้านน้ำพุ
ฮะ
บ้านน้ำพุ
บ้านน้ำพุ บ้านนาสาวนะบ้านน้ำพุพี่น้องผู้ไทยพี่น้องผู้ไทยบ้านน้ำพุ
เมืองหนองบก
เมืองหนองบก
แข่งขมอน
แข้งขมวนว่าซะ
คนละแขวง คนละแขวงได้
คนละแข้งกับบ้านแม่น้องแทนเด้อบ้านแม่น้องแทนนะเมืองสงคร
แขวงสะหวันนะเขต
แขวงสะหวันนะเขต
นี่เจ้ามาแข่งตัวเองบ่ง่าย
ใส่ได้น้ำมันนะ
เซอร์
เจ้าใส่กระปุกน้ำมันนะ ไฟฟ้าอยู่ที่ทางนี้นะเขาปูเก็บดิบแล้วบอก
โอ้ เขาเอาไปทิมเลย
ปรุงแกงหน่อไม้
เต่าอันเดียวพี่น้องเอ้ยทาเต่าล่อเต่า
เตาหน่วยเดียว
ใส่ละมีดนะ
เตาหน่วยเดียวรอถา ผาเตาเตามีอยู่หน่วยเดียวในครัวแม่น้องแทน ครัวใหญ่
เบิ่งหน้าตาเลย
ครัวใหญ่ย้อนหยังย้อนว่าเวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะคือมากินข้าวร่วมกันหั้นนะพี่น้องรวมญาติพี่น้อง น้องแทนน่ะยังนอนอยู่พี่น้องเอ้ย มีทั้งแมงมันมีทั้งตั๊กแตน
ไทยรูปเอาแน่ไทยรูปเอาแน่แล้วส่งภาษาสาวสิส่ง ส่งมาอ่างอีผล ป้าท้านางเอ็ดกินนี่นะ
โคไปได้โคไปได้หิวข้าวอะไรบัดนี้
หิวข้าวพากันหิวข้าวหิวน้ำก็ไปเซเว่นเซเว่น
เบิ่งท้านางเอ็ดกินก็มีเป็นแต่เยอะแล้วนะ
คือซื้อบ่ได้กินง่ายเบิ่งทานั่งเฮ็ดกิน
อยู่นี่บ่มีเซเว่นเด้อจะสิได้ไปเซเว่น
มีแต่เซคาป้าอย่างเดียว
ให้ลงให้หน้าก่อนก็ได้เกี่ยว
มีแต่เซคาป้าอย่างเดียวจึงจะได้กิน
ที่มันอีปากก่อน
มันเป็นตาแล้ว
น้ำมันมีการตักออกอีกตักน้ำถิ่มอีกพี่น้องเอ้ย
มันนั่นแฮง
ตอนกินแม่น้องแทนบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องแม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนพี่น้องลาเลยเด้อบ๊ายบาย